สวัสดีครับ สอบถามเป็นความรู้นะครับ มือใหม่ อ่า อันนี้เป็นหมูตัวเมียทั้งสองนะครับ มันขึ้น <laughs> มันขึ้นโค้มกันแบบนี้ ตัวใดมันมันเป็นสัตว์แท้ครับเนี่ย ตัวใดมันขึ้นแท้ระวังตัวตัวที ตัวล่างหรือว่าตัวทั้งเทิงครับ นี่ครับ ให้อาหารแล้วก็เลยสังเกตเบิ่งหมูตัว อันนี้ตัวเมียทั้งสองนะครับนี่ ตัวใดมันอยากผสม แต่ว่าตัวผู้ที่เอามานี่บ่ได้การเลยครับพุ่นนอนแอ่งแม่งอยู่ มันนั่น มันย้านตัวเมียนะครับ มันก็เลยบ่กล้ามาหาเขา สงสัยจะได้ไปหาเอาตัวผู้ตัวใหม่มาแล้วครับ แนวนี้ ตัวผู้ที่ได้มามันมันบ่กล้าบ่กล้าเข้าใกล้ตัวเมียนะครับ มันก็สังเกตเบิ่งอยู่สองแม่นี่มันมันแม่ใดอยากผสมบ่นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อจะได้ น่าจะได้ไปหาตัวผู้ตัวใหม่มาครับ ตัวผู้น้อยนี่บ่บ่ท่าเลยบ่กล้าเข้าใกล้ฮอดตัวแม่นะครับ ตัวแม่ไล่กัดเอาสิไปไปหาตัวผู้มาใหม่ล่ะครับแนวนี้ ผู้ที่มีประสบการณ์ลองลองแนะนำหน่อยครับว่าตัวใดตัวใดมันขึ้นแท้นะครับนี่สองตัวนี้ ระหว่างตัวที่โค้มกับตัวที่ยืนให้เขาโค้มนะครับ ว่าเป็นหมูแม่ทั้งสองนะครับ โอเคครับ ผู้ใดพอมีประสบการณ์ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวสิได้ไปหาตัวผู้มาใหม่ ตัวนั้นคือสิบ่คือแล้วล่ะบ่กล้าเข้าใกล้ฮอดตัวเมียนะครับ สวัสดีครับ